ลามถึงหนุ่มกรรชัย ลีนา ซัดแพรรี่ไพรวัลย์ เทียบกรรชัย เป็นมืออาชีพจะไม่เรื่องมากไม่หลงตัวเอง เรียกได้ว่าทำโลกออนไลน์เดือด หลังลีน่าจัง กระชากวิกของ แพรรี่ ไพรวัลย์ วันบุตรทำให้แพรรี่เดือดโพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความบอกว่าต่ำจริงๆต่ำกว่าที่คิดไว้เยอะมากจบ และบอกว่าถ้าไม่เกรงใจพี่มดดำกูยันหงายท้องไปแล้ว นะคะคนแบบคุณจะไม่ได้รับเกียรติจากดิฉัน แม้แต่แม่ก็ไม่เรียกแล้วค่ะ ไม่ต้องเจอกันอีกแบบจริงจังนะคะ ให้คนดูเป็น พยานนะคะ คุณกับดิฉันไม่ต้องเจอกันอีกค่ะ ไม่ต้องมาขอโทษ ไม่เกลียดคุณแต่ไม่ให้อภัย ทุกคนให้อภัยคุณหลาย ครั้งแล้วล่าสุด ลีน่าจัง ออกมาไลฟ์สดตอบโต้ โดยได้พูดใจคลิปว่าสิ่งที่ทำไปนั้นคือการแสดง ขนาด พี่หม่ำ จกมก ซุปตา ตลกดัง ตนก็เคยล้อเล่น เคยบ่าอย่างนี้ เขาก็สนุกหนุกไม่ได้อะไร ทั้งที่เขาดังกว่าเป็นล้านเท่าทั้งนี้ตนได้ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ขอย้ำว่าเป็นการแสดงล้อเล่นกันไปมา ไม่ได้ ทะเลาะกัน คนเราจะบอกว่า ดังแล้วอย่าลืมตัว ไม่ร่วมงานด้วยไม่เป็นไร เพราะที่ไปในงานนั้น ไม่รู้ว่ามึงจะไป แต่พอ เกิดเรื่องขึ้น มาเหยียบย่ำตนจนจมดิน